thairath เชียร์ไทยแลนด์
ดูยกน้ำหนักนะครับในรุ่นที่เรามีความหวังนะครับ ลุ้นเหรียญรางวัลที่5จากน้องปุ๊กลุก ศิริภุช กุลน้อยหรือว่ารัติการกุลน้อยเดิมซึ่งก่อนหน้าจะไปก็มีข่าวดีคือเธอได้ที่4ครั้งที่แล้วนะครับที่ลอนดอนนะครับสหราชอาณาจักรแต่ว่าสุดท้ายเธอถูกปรับขึ้นมาได้ที่3
ครับ เพราะว่าคนที่ได้เหรียญทองแดงใน10 ปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
โดนปรับเพราะว่าโดนแบนในเรื่องของสารกระตุ้น
ใช่ครั้งนี้มาก็ดูจะมีข่าวดีก่อนมาแต่สุดท้ายนะครับก็เธอทำไม่สำเร็จนะครับมาพลาดเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งเพราะว่า คนที่ได้เหรียญในครั้งนี้นะครับก็คือจีนทำลายสถิติโลกนะครับแล้วก็สถิติโอลิมปิกในท่า clean and jerk แล้วก็น้ำหนักรวมก็คือโอลิมปิก total ยกได้115กิโลกรัม แล้วก็147กิโลกรัมนะครับน้ำหนักรวมก็262กิโลกรัมตามลำดับนะครับ
ครับ
เหรียญเงินผู้ชนะเหรียญเงินในเกาหลีเหนือ
ใช่
คิมเฮียวโช ยกได้248กิโลกรัมแล้วก็เหรียญทองแดงคาริน่าการิเชวาจากคาซัคสถานนะครับยกได้243กิโลกรัมครับ
ไปดูสถิติของ ปุ๊กลุกกันหน่อยศิริพุทธนะครับเธอยกท่า snatch ได้108กิโลกรัมครับรั้งอันดับ3ของกลุ่มนั้นครับแต่ที่พลาดท่าไปเนี่ยก็คือการยกไม่ผ่านทั้ง3ครั้งในท่า Clean and Jerk นะครับที่น้ำหนัก132กิโลกรัมทำให้ไม่มีสถิติในท่านี้นะครับ โอ้โหก็น่าเสียดายไปพอไม่มีสถิติ
น้ำหนักรวมก็เลยกลายเป็นแค่108กิโลกรัม
ใช่ก็เลยพลาดที่จะลุ้นเหรียญไปนะครับ ไม่เป็นไรไปรุ่นอื่นยังมีต่อ แล้วก็ให้กำลังใจเธอกันต่อด้วย
สมัยหน้ายังมาได้เพราะว่าอายุเพียงแค่23เท่านั้นนะครับ
ครับ ครับ
อีก4ปีเนี่ยก็อายุ27ย่าง28โอ้ยังเหลือเวลาเยอะเลยครับ
อ่ะส่วนในรุ่น69กิโลกรัมชายนะครับเมื่อวานนี้มีแข่งขันกันแล้วก็นักกีฬาไทยลงแข่งขันด้วยก็คือเจ้าปามไตรรัตน์บุญสุขนะครับเป็นจอมพลังจากจังหวัดเชียงใหม่ครับลงแข่งขันในกลุ่ม B นะครับทำสถิติรวมได้316กิโลกรัมรั้งอันดับที่4ของกลุ่มนะครับ
ขณะที่บรรยากาศ